สวัสดีครับ วันนี้ผม Athen นะครับ วันนี้จะมาสอนการประหยัดแบตเตอรี่ของวิทยุสื่อสาร Zignal mini นะครับมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกก็กดเข้าตัว F นะครับ แล้วก็กดไปเมนูตั้งค่าก็คือเลข9นะ เลื่อนหาเมนู 1 นะครับ ถ้าได้ยินเสียงปุ่มกดก็นี่ครับเมนู 1คำว่า beep นะครับกดเข้าไป ปกติจะเป็น on ใช่ไหมครับ เมื่อเราต้องการประหยัดแบตเตอรี่ในขั้นสูงสุดเราก็กดปิดก็ได้ครับเลื่อนเป็นปิด เลื่อนลงเป็นปิดนะ แล้วก็กด F ปุ๊บ ปิดแล้ว ปิดเสียงปุ่มกดแล้วแต่ไฟยังอยู่เราอยากปิดไฟด้วยเพื่อการประหยัดแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดเนาะเราก็กดเมนูที่ 2 นะคำว่า Light เราก็เลื่อนหาเป็น Off แล้วก็กด F คืนครับ นี่ครับ ไฟก็จะปิดลงทำให้เราประหยัดแบตเตอรี่ของตัวเครื่องมากขึ้น แล้วข้อต่อไปนะ จะมีโหมดประหยัดแบตเตอรี่ของรุ่นนี้อยู่เลื่อนหาไป นี่นะครับเป็นเมนูที่ 9 นะครับคำว่า Save กดเข้าไป เลื่อนหาคำว่า On นะ แล้วก็กด F ปุ๊บนี่ เพียงเท่านี้นะครับ วิทยุของท่านก็จะสามารถ standby และประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิทยุสื่อสาร Zignal mini ก็สามารถสอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมและติดตามครับผม